ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม อัน นารูโตะอีกครั้งนะครับ วันนี้ วันนี้ก็มีคนคอมเมนต์มานะครับบอกว่าให้ผมใช้ตัวดันโซนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดไปนะครับ ผมจะใช้ดันโซนะครับ อุจิวะดันโซหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ คือที่แรกว่าจะ cast เกม Minecraft นะครับ แต่ว่าคนไม่คอมเมนต์นะครับ ก็เลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราปล่อยไว้ดีกว่านะครับ ปล่อยไว้เผื่อมีคน cast มานะ มานะครับ ตัวเราก็ได้ครบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ cast Minecraft นะครับ ไม่งั้นก็ cast Roblox อะไรประมาณนี้ครับ เนื่องจากว่าเกม Roblox ช่วงนี้ฮิตมากอ่ะ หลายคนบอกว่า Roblox นี่มันเป็นเกมที่สนุกนะ แต่ ผมไม่แน่ใจว่าจะสนุกขนาดไหน มาวันนี้เราเจอซาสึเกะนะครับดันโซปะทะกับซาสึเกะ โอ้โห คือไอ้ซาสึเกะก็โหดนะครับโหดมาก มันจะโหดไปถึงไหนฮะซาสึเกะ คือท่าของดันโซนี่ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ คือเป็นท่าที่กากๆนะครับ ผมก็แน่ใจว่าครั้งนี้ผมจะชนะได้ไหมครับ เพราะว่าไอ้ซาสึเกะนี่มันเร็วมาก ดูครับ ดูจากท่าก็รู้ครับ ผมใช้ท่าเสร็จมันมันก็จะพันปักษาทันทีครับ ทำให้ผมนี่ตะลึงกับท่าเลย คือไอ้ซาสึเกะนี่ที่จริงมันเป็นน้องชายของ ของ ดูดูมันดูมันซาสึเกะ ซาสึเกะคือ ถ้าดูจากในหนังแล้วไอ้ซาสึเกะมันเคยปะทะกับดันโซมาก่อนนะครับ โอ้โหมึงมึงจะช็อตไปถึงไหนฮะ ช็อตกูไปถึงไหนฮะ ฮะเถื่อนแล้วเถื่อนแล้ว เถื่อนนะ ก็อย่าลืม ก็อย่าลืมกดแชร์มานะครับ คอมเมนต์ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Subscriber ด้วยนะครับ เอ่อ ชื่อผมก็คือ บี ไอ จี ครับ บี ไอ จี แล้วก็ ที วี หกหก ครับ ชื่อที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำคลิปครับผม คือก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าคงจะมากดไลค์กดแชร์ผมนะครับ โอ้มา มา วันนี้ วันนี้จัดหนักครับ เดี๋ยวจะเล่นเกมมันๆให้ดูใหม่นะครับ วันนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ อากาศ อากาศหนาวแล้ว อากาศหนาวแล้ว โอ้โห อากาศ อากาศหนาวแล้ว ต้องโดน ดันโซตาบอดข้างนึงนะครับ คือมันทำไมต้องปิดตาไปข้างเดียวเนี่ยผมอยากรู้ เดี๋ยวเรารีเพิ่มความเร็วเลยนะครับ มามาแถมแปลกอีกอย่างหนึ่งไม่เนียบตรงแขน มา เราชนะซาสึเกะแล้วนะครับผม ต่อยสองครั้งทำให้ตายสามเฮ้ยสองเออใช้ทำให้ตายไปแค่สองครั้งนะ มาโอ้โหคิลเลอร์บีคิลเลอร์บี ชะล็อกนะครับ อะไรคิลเลอร์บี ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมอาจจะแพ้นะครับนี่ดูดิ เอ้ยมามาดิ มาดิโอ้โห พ่น พ่นน้ำออกจากปากหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ อะไรฮะ มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรคิลเลอร์บีมีปัญหาใช่ไหม พูดงี้มีปัญหาใช่ไหมคิลเลอร์บีหืม มีปัญหาเดี๋ยว cast Five Nights แม่งเลยนะครับ เออพูดไปพูดมาจาก cast Five Nights นะครับเป็นเกมที่ เกมที่ หลอนนะครับแต่ว่าก็มันดี มันก็ไม่ค่อยหลอนหรอกนะ Five Nights อ่ะมันไม่ใช่พวกภูตผีปีศาจนะครับคือมันเป็นพวกหุ่นยนต์หุ่นยนต์กระป๋องนะครับ อืมหมดประโยชน์ หุ่นยนต์ที่หมดประโยชน์ไปแล้ว แพ้นะครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ แพ้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ตานี้ ตาผมเลือกตัวเอาเองเลยครับผม มา ดูซิว่าผมจะ เลือกตัวอะไรนะครับ ไหนดูดิ มีตัวอะไรกูเลือกบ้าง เออก็มีเยอะอยู่นะครับแต่เลือกเลือกไม่ถูกจริงว่าจะเอาตัวไหน ลองเล่นเออเพนดูดิอ่าเพน เพนปากกาดู ถ้าใคร มา ถ้าใครมีเกมนี้ก็อย่าลืม คอมเมนต์มานะครับบอกว่าเป็นไงเล่นเล่นโหดหรือกากนะครับ อ่ะส่วนผมนี่ไม่ต้องบอกรู้ว่ากากแน่นอนครับ คือผมไม่ถนัดจริงๆอะเกมนี้อ่ะ อ่ะไม่ค่อยถนัดเลยนะครับแต่ก็เล่นได้ ถ้าไม่ตายของเพนนี้ก็ ไม่โหดแต่ก็เท่มากดูครับ เลือด damage เยอะมากนะครับ เสียเลือดไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ ผมว่าไม่เกินสองครั้ง น่าจะตายนะครับนี่ ดูจากถ้าไม่ตายเลยนะเห็นไหม นั่นแหละไม่รอดแน่ เพนนี่ก็คือหัวหน้าเฮ้ยไม่ใช่นี่นางาโตะนี่เป็นคนหัวหน้าองค์กรไซโมสานะครับเพนก็คือเป็นหกวิถีเฉย นี่คือวิถีแรกนะครับ
勝者は初めから決ま
ก็มา อ่ะ มาตัวต่อไปเหมือนเดิมครับไอ้คิลเลอร์บีนะครับ คิลเลอร์บีนี่หลายคนชอบมันแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าที่ชอบมันไม่ใช่เพราะว่ามันโหดนะแต่ว่ามันแต่ว่ามันเถื่อนดีค่ะมันมันเป็นชาวล็อกดีครับ มาไม่เป็นไรครับตามใจ โอ้ยถีบสองตีนมึงนี่เท่นะมึงเคลบีมึงมีปัญหามีปัญหา เดี๋ยวผมจะทำลิงโทนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอทำลิงโทนนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำลิงโทนสักหน่อยพอดีว่าเปิดคลิปมาก็ไม่มีลิงโทนนะครับมันไม่มันฮะเดี๋ยวจะทำลิงโทนนะ โทรศัพท์เอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรเคลบีอะไร เฮ้ยไม่ปานีกันเลยนะมึงเคลบี อือหือ ในในเฟซนี่ทำไมคนคนมันชอบพวกหนังการ์ตูนเออพวก หลายคนนี่ชอบพวกซาสึเกะนะว่าเออขนาดเป็นผู้หญิงมันยังเอารูปของซาสึเกะมาขึ้นหน้าแอปปกมันเลย ติดแล้วติดละถ้าไม่ซาสึเกะมันก็อิทาจิเอ้ย มึงบ้ากันไปใหญ่แล้วนารูโตะนี่ฮะ เดี๋ยวจบคลิปนี้อาจจะ cast Minecraft นะครับผม คือ Minecraft นี่ก็ไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวดีกว่านะเป็นรีวิวของภาค ก็เป็นภาคเดิมนะครับเป็นแค่การรีวิวเฉยๆครับรีวิวของเก่าครับ มามารีวิวเดี๋ยวจะรีวิว mod ครับ มาช่วงนี้มามาเข้าเรื่องเข้าเรื่องแนวโตของเราก่อน ถ้าใครโหลด เออโหลดเกมนี้ก็โหลดง่ายๆครับโหลดใน แอป แอป โหลดในแอปไก่หรือแอปอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจ ก็ไปโหลดมาเล่นได้ครับถ้าใครชอบความหัวร้อนนะครับ นี่หัวร้อนกว่าเกม Roblox อีกนะครับ ถ้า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 มันมาเยอะๆนี่คุณยิ่งหัวร้อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูท่ามันดูท่ามัน ถ้าเราตีนได้เราสะใจครับเนี่ยเออแต่ถ้าเราตีนไม่ได้เรา นะเกมนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งครับมันคือสามารถ เพิ่มเลือดได้ครับตายแล้วเราสามารถ ยังสามารถเพิ่มเลือดมาได้กี่ครั้งก็ได้ครับแต่ว่าต้องเสียตังค์นะครับหรือเปล่า เฮ้ยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ สามารถเพิ่มเลือดใหม่ได้ครับ มาเซตแน่นอนอุ้ยเราไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายกับมันได้ครับเพราะว่ามัน เพราะว่ามันไม่ใช่คนนะครับเดี๋ยวมันมันมันไม่ใช่นินจาธรรมดาครับคือมันเป็น เออเป็นอะไรร่างสถิตหรือเปล่าหรืออะไร มันมันเป็นถูกไอ้ไอ้แปดหางมันทำหาอะไรไม่รู้ เออทำไมแปดหางทำไมมันถึงมีสามหางล่ะแปดหางถามว่าแปดหางทำไมมีสามหาง ฮะ แปดหางทำไมมีสามหาง โอ้แปดหางทำไมมีสามหางกูอยากรู้จริงๆ กูอยากรู้ทำไมมีสามหางฮะ อ่ะทำไมมีสามหางกูอยากรู้ทำไม ทำไมคุณถึงมีสามหาง ทำไมคุณถึงมีสามหางอุ้ย โอ้ย คือเพนนี้ก็ เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือ กวนก็คือมันกวนตีนมากกวนตาลีบันกวนตาลีบันไทย มา เฮ้ยเออ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ครับแล้วก็กดแชร์ด้วยอย่าลืม subscribe นะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆครับผม แล้วก็ ผมตั้งคาดเดาไว้แค่ หกหกสิบเออหกหกหกสิบ sub เท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะนะครับ แต่อันนี้เพิ่งได้แค่สอง sub เองน้อยมากกากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครสงสารก็ช่วยช่วยไลค์ครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วย แล้วก็อย่าลืม sub ด้วยนะครับช่วงนี้เจ้าเดียวผมไก่ครับคือเพิ่งเล่นได้แค่สองสามวันเองนะครับ เพิ่งทำคลิปนะครับ เฮ้ยมาเรียบร้อยครับชนะ อ่ะไป ตัวต่อไปนะ ชนะแล้วใช่ไหมครับอ่ะชนะเรียบร้อย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ครับใครอยากแบ่งปันให้เพื่อนดูให้กดแชร์ครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับคอมเมนต์มาได้ครับที่ด้านล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ตามและรับชมคลิป